ไอ้คลิปนี้จะขอพูดหน่อย
ขอนะ ต้องไม่ทางการไหมไม่ต้อง
เอาแบบง่ายๆพวกเราเพลง
ไม่ต้อง เอาง่ายๆว่าเราไป
เบิร์ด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 
เบอร์
กิฟ
ก็คือติดต่อ ที่ผ่านมานะเคยอยู่ในกลุ่มพวกเรานั่นแหละนะตั้งแต่
ตั้งแต่นู่นมัธยม
นู่นเลยตั้งแต่จำความได้
พูดง่ายๆ
อืม
ตั้งแต่ จำความไอ้ที่ว่าเป็นจุดหลักจุดเด่นอะไรรู้ไหมไอ้ที่ว่ายิงปืนอ่ะ
SBL
SBL ที่ว่าปุ้ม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 
อ่า
Oh.
ปุ้ม
อ่ารบ
อ่า
เรื่องสงคราม
สงคราม อ่า
Melacuh atau parit.
ไม่มีใคร
อ่า
ไม่มีกลุ่มไหนทำได้นอกจากว่า
ไม่ได้ไม่ได้
กลุ่มพวกเรา
กลุ่มพวกเรา
สุดยอด
แล้ววัวโจ๊กนั่นใคร
สุดยอด
อ่า
ถ้าไม่มีอยู่กับมังใช่ไหม
อ่า
ก็คือจำความได้ว่าโอ้เพื่อนเนี่ยเรา ส่วนหนึ่งอยู่ในนั้นแต่ว่า
หัวโจก
เรา
เราเป็น
อ่า
ท้ายๆแต่ว่าเราคนท้ายๆแต่พี่
อืม
เห็นช้างหมด
มีส่วนร่วมเหมือนกัน
มีส่วนร่ว
แต่สุดยอดนะ
อ่า
มคนท้ายๆ
วีรกรรมนี้นะ
นั่นแหละ story นั่นแหละเราเก็บไว้อ่า
เออ
ปุ๊บแล้วก็หลังจากนั้นมันก็คือการเวลาใช่ป่ะ
ใช่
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 ก็คือต่างคนพออายุมากก็
อ่
แยกย้าย
แยกย้ายก็คือคนนี้ก็ไปทำงานคนนี้ก็ไปเรียนต่อนู่นนี่
า อืม
อืม
ผมเนี่ยพอเรียนอยู่อาชีวะก็ นครก็ยังนึกถึง
อ่า
พวกเรา
ความหลัง
วีรกรรม
ไม่เคยลืมนะ
Masak je lah.
เออไม่เคยลืมทุกคนไม่เคยลืม
ไม่เคยลืม พอขึ้นไปเรียนต่อที่กรุงเทพนะ ก็ได้เพื่อนใหม่ใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนเก่าอ่ะก็ยังนึกถึงเสมอ
อ่า อืม
นะเพื่อนเก่าปุ๊บ พอ
Beli tu
Enggak.
WA mana.
เรียนจบ
Tolong tu lah, ya boleh.
นะ พอเรียนจบมหาลัยได้ทำงาน
เร็ว
Ya tu dah.
วิอ้ามวะ
พอได้ทำงานปุ๊บก็ยังนึกถึงความหลังอีกว่าเมื่อไหร่พวกเราเนี่ย จะได้นัดเจอกัน
เออเออ
เนี่ยความฝันเนี่ย
ความฝันเมื่อไหร่จะได้เจอกัน
เออ เออ
แล้วกลับมาปัตตานีเนี่ยวันก่อนเนี่ยที่มาอยู่เปิดร้าน10 ปีนะ
เออ
ไม่มีเลย
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยไป
จริง
ไม่ได้ไปหาใคร
ไหนหมด ไปหาใครนะ
เหมือนไอ้มิงเลย
ก็คือความรู้สึกว่าเราอยู่
อืม หายไปไหนหมดวะ
ปัตตานีเราก็มีเพื่อนแล้วเพื่อนไปไหนหมด นะ
ความรู้สึก
สงสัยมากเลยสงสัยตัวเอง
<laughs> เออเอองง
นะงงแต่ว่าดีอย่างที่ว่าไม่เคยไปทะเลาะกับใคร
อืม
อ่า
อ่า
ในเพื่อนฝูงนะ
ต้องแบบนั้นเลยมึงขนาดมึงไม่เห็นตัว
คือเป็นคนที่ยอมไม่เคยมีเบื้องกับยูก็ไม่เคยกับมีก็ไม่เคย
อืม อืม
อ่า
นะ
อืม
อ่า
เป็นคนยอม
ไม่เคยติดใจอะไร
ไอ้หน้ามีเนี่ย
ไม่เคยติดใจอะไรแต่ว่าติดใจเรื่องว่าโอ้เมื่อไหร่จะได้เจอ
อืม เออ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 
พวก แล้วก็คิดถึงเสมอว่า ในใจเคยคุยกับมันบ่อยมันก็ว่าอยากจะให้มีการได้เจอ
เอ๊ะ อ่า
ปีละครั้งปีละครั้งปีครั้ง
Meeting.
อืม
ดีนะ
meeting นะ
อืมอืม
ดีนะ
ปีละครั้งปีละครั้งเนี่ยเราเจอพวกเราเนี่ยเพราะว่าเราอ่ะโตมากับ
ว่า
วัยรุ่นเด็กๆใช่ไหม
เออ
แล้วทุกวันนี้ที่เอาเรายังให้
เอาโม
ยัง เอาโม
เออ
ก็คือยังได้เจออยู่นะ
เงางู
อืม
ยังได้เจอไอ้สิ่งที่ผ่านมาคนไหนทำไม่ดีอะไรไม่ดีอันนี้คือเราทิ้งไว้
อันนั้นเราฝังเลย
อืม
เอา
ฟัง
ไม่ต้อง
วันนี้
อืมอืมเอา
คือเอาวันนี้
เอาวันนี้
วันนี้
มีอะไรก็คือวันนี้เราเป็นทุกคนมีอะไรนะมี อ่า
มีเรื่องส่วนตัว
ตน เขาเรียกไม่ใช่ส่วนตัวส่วนตัวก็มีแหละประสบการณ์แต่ละคนเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
มันมีจุดอ่ะ
ก็คือแต่ทุกคนเนี่ยมีจุดประสบการณ์
อ่า
เราโตตามวัยตามระดับ
ทั้งหมด ใช่แต่ว่า
มีภาระมีหน้าที่
คนนี้ก็มีประสบการณ์มีก็มีประสบการณ์มีก็มีประสบการณ์ทุก
อ่า
มี
คนมีประสบการณ์ปุ๊บเนี่ยประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยถ้าเรามาอยู่รวมกัน
โหยิ่งใหญ่
ป้ม
มันใหญ่
ใหญ่
ใหญ่
ใครจะมาทำอยู่เอ้ยพวกนี้อยู่ใครทำกิตต่อเอ้ยเนี่ยมี
มัสยิด
คนรังแกนะบางทีมี
ใช่
มัสยิด
คนรังแก
อืมโห
มัสยิด
หมดสิทธิ์
อลังการเลยแหละ
มัสยิด
เอ้ยมา เขามองว่าเราอยู่คนเดียวพอมาทำปุ๊บเอ้ย
อ่า
อุ้ยพวกมันแม่งไม่ธรรมดา
พวกมาเลย
มันไม่ใช่ย่อยเหมือนกันเว้ย
คือต้องการตอนเนี้ย
อืมจริงนะ ไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
เราทุกคนมีบทบาท
เอาง่ายๆสรุปแบบของเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นหนึ่งแก๊งพวกเราเป็นหนึ่งเหมือนเมื่อก่อน
เป็นหนึ่งเมื่อก่อนคือจะให้
อืม
เหมือนเมื่อก่อนใครกล้าไม่กล้าจะทำอะไรเรารวม
อืม
ใช่
หัวกัน
ใช่
แต่ว่า
ลงทุนกัน
แก๊งเราใหญ่สุด
เราไม่ใช่สร้างเพื่อเป็นนักเลง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเราสร้างให้เขาเคร่งขามกับเราบารมีสร้างบารมีตอนเนี้ย
บารมี บารมีเซเว่นไม่มีขาย
ให้สร้างบารมี
แล้ว
นี่แหละนี่แหละนี่แหละคือจุดที่ว่า
ไอ้อย่างหนึ่งไอ้ตรงเนี้ยเอาในที่แบบของกิฟอ่ะมันจะเสริมได้อีกหน่อยนึง
อ่า อ่า
การงาน
การงาน
ไอเดียไอเนี้ยไอกี
เก
ไอเดียยูไอ
อยู่
อืม
เดียมิงไอเดียไง
ไม่ธรรมดา
ใช่ใช่
ไอเดียแต่ละคนอ่ะมันมี
มัน
อืม
เฮ้ย
มี
มิง ร้านกูเป็นอย่างนี้ว่ะ
อ่า
เฮ้ยกูจะทำยังไงดีวะ
อืม
ใช่
ไอ้กีก็เริ่มไอ้นี่
อ่า
อืม
ในเพื่อนฝูงเฮ้ย
อ่า
อืม
มิง
นั่นแหละ
มึงหน้าร้านมึงทำตรงนี้นิดนึงนะ
ใช่
แต่งตรงนี้นิดนึงนะเฮ้ยพื้นนิดนึงโอ้ย
ใช่ใช่มุมมอง
มุมมอง
สวยว่ะ
อืม
ไอ้กีบอกเฮ้ยมิงเสริมอีกหน่อย
อ่า
ไอเดียของเพื่อนจะออกมา
นั่นแหละก็จะให้มีจุดนี้นัก
เสริม มันแหละ เอาแบบนั้นแหละ
อืม
ปีละครั้งปีละครั้งก็มาเป็นการเขาเรียกว่านะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
เป็นการ
แลกเปลี่ยนแลก
เชื่อม แลก
เฮ้ยปี
เปลี่ยน
เปลี่ยนแล้วก็เชื่อม
หน้าใครจะไปโลมิงบาร์เบอร์ 2 สาขาเฮ้ย
ศัตรู
เออ
อะไรนะศัตรูรอฮิมใช่ไหม
รอดีไหมว่าเปิดสาขา2ตรงนั้น
เออ
ศัตรูรอฮิมใช่ไหมก็คือญาติพี่
อืมใช่
ไอเดียจาก
น้องเรา
ใช่
เพื่อน
นะ
ใช่
เราไม่ใช่ตอนนี้เนี่ยเราไม่ใช่แค่เพื่อนแล้วนะ เราเป็นญาติเลยนะพี่น้องนะ
สายเลือดเดียวกัน
สายเลือดเดียวกันเลยนะ
อืม
อย่าแบะตรงนั้น
คือไม่ใช่ว่าเออเราแค่เป็นเพื่อนกันมาแค่กินเสร็จก็กลับมันไม่ใช่อย่างนั้น
อืม อืม ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอเรากินนี่คือมาเป็นญาติพี่น้องเราแล้ว
อืม
ประมาณนั้นแหละเนี่ยคือความรู้สึกส่วนตัวที่มีต่อวันนี้นะที่มานี่แหละเนี่ยแค่นี้
ใช่ อืม รู้ไหมความรู้สึกนั้นตัวเกิดกับไอ้ตัวยังไงไหมความรู้สึกลูกมึงนะเว้ยกูมีความรู้สึกว่าเหมือนลูกกูอ่ะ
อ่าก็คือ
มิงก็เหมือนกันพอพูดถึงอาลิฟอ่ะ เห็นไหมมึงดูอ่ะขนลุกเออ พอพูดถึงอาลิฟเราก็นึกถึงวันที่เราเห็นอาลิฟตัวเล็กๆอ่ะมึงเข้าใจไหมแต่ทีนี้ลูกน้องจากอาลิฟอันกูไม่อยู่ในสมองกูนะเว้ยแต่ว่ากูจำได้แม่นเลยว่าลูกมึงคืออาลิฟ เข้าใจอย่างนั้นเลยความรู้สึกมันมีนะเว้ยข้างในอ่ะ
เนี่ยมัน ไอรวมกลุ่มแบบเนี้ยมันดีแบบเนี้ยคือความคิดแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
การเข้าใจ
แล้ว บางทีกีเนี่ยอาจจะมีเด็กศิลป์เข้ามาในเฮ้ย เราคุยอยู่สมมติกูเนี่ยเฮ้ยกูอยากจะสร้างนี่เนี่ยไอ้กีมันชำนาญทางนี้เฮ้ยเพื่อนกูมีว่ะเหรอ
ใช่ โอ้มา
คือตรงเนี้ยมันคือความคิดสร้างสรรค์แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืมก็